อิติปิโสภควาอะระหังวัจโสภควา อิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธวัจโสภควา อิติปิโสภควาวิชาจรณสัมปันโนวัจโสภควา อิติปิโสภควาสุขโตวัจโสภควา อิติปิโสภควาโลกวิทูวัจโสภควา อะระหังตังสรณังคัจฉามิ อะระหังตังสิรสานามามิ สัมมาสัมพุทธังสรณังคัจฉามิ สัมมาสัมพุทธังสิรสานามามิ วิชาจรณสัมปันนังสรณังคัจฉามิ วิชาจรณสัมปันนังสิรสานามามิ สุขตังสรณังคัจฉามิ สุรตังสิรสานามามิ โลกวิทังสรณังคัจฉามิ โลกวิทังสิรสานามามิ อิติปิโสภควาอนุตตโรวัจโสภควา อิติปิโสภควาปุริสธรรมสารถิวัจโสภควา อิติปิโสภควาสัทธาเทวมนุสสานังวัจโสภควา อิติปิโสภควาพุทโธวัจโสภควา อนุตตรังสรณังคัจฉามิ อนุตตรังสิรสานามามิปุริสธรรมสารถิสรณังคัจฉามิปุริสธรรมสารถิสิรสานามามิ สัทธาเทวมนุสสานังสรณังคัจฉามิสัทธาเทวมนุสสานังสิรสานามามิ พุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสิรสานามามิ อิติปิโสภควารูปขันโทอนิจจลักขณปารมีจะสัมปันโนอิติปิโสภควา อิติปิโสภควาเวทนาขันโทอนิจจลักขณปารมีจะสัมปันโนอิติปิโสภควา อิติปิโสภควาสัญญาขันโทอนิจจลักขณปารมีจะสัมปันโนอิติปิโสภควา อิติปิโสภควาสังขารขันโทอนิจจลักขณปารมีจะสัมปันโนอิติปิโสภควา อิติปิโสภควาวิญญาณขันโทอนิจจลักขณปารมิจสัมปันโนอิติปิโสภควา อิติปิโสภควาปัทวีจักวารจาตุมหาราชิกาตาวติงสาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาเตโชจักวารจาตุมหาราชิกาตาวติงสาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาวายโยจักวาระจาตุมหาราชิกาตาวติงสาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาอาโปจักวารจาตุมหาราชิกาตาวติงสาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาอากาสจักวารจาตุมหาราชิกาตาวติงสาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควายามาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาตุสิตาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควานิมานรติธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควากามาวจรธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควารูปาวจรธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาปฐมฌานธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาทุติยฌานธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาตติยฌานธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาจตุทฌานธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาปัญจมฌานธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาอากาสานัญจายตนะ เนวสัญญานาสัญญายตนะ อรูปาวจระธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาวิญญาณัญจายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะ อรูปาวจรธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะอรูปาวจรธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาโสตาปฏิมัคคะธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาสกิทาคาปฏิมัคคะธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาอนาคาปฏิมัคคะธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาอรหัตตปฏิมัคคะธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาโสตาอรหัตตปฏิภละธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาสกิทาคาอรหัตตปฏิภละธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาอนาคาอรหัตตปฏิภละธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน กุศลธรรมาอิติปิโสภควา อะอายาวชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ ชมพูทิปัญจะอิสโรกุศลธรรมานะโมพุทธายะนะโมธัมมายะนะโมสังฆายะปัญจพุทธานะมามิหัง อาปามะจุปฏิมสังอังคุ สังวิทาปุกะยะปะ อุปสะชะสุเหปาสายะโซโซ สะสะ อะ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 นิเตชะสุเนมา ภูจนาวิเวอสังวิสุโลปุสะภุภะ อิสวาสุสุสวาอิ กุศลธรรมาจิตติวิอัตถิ อิติปิโสภควาอรหังอะอายาวชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิสาโพธิปัญจอิสโรธรรมา กุศลธรรมานันทวิวังโก อิติสัมมาสัมพุทโธ สุขลาโนยาวชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ จาตุมหาราชิกาอิสโรกุศลธรรมาอิติวิชาจรณสัมปันโน อุอุยาวชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาวติงสาอิสโรกุศลธรรมา นันทปัญจสุขโตโลกวิทู มหาเอโอยาวชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ ยามาอิสโรกุศลธรรมาพรหมสัทธปัญจสัตตะสัตตาปารมีอนุตตโร ยามะกะขะยาวชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ ตุสิตาอิสโรกุศลธรรมาปุยะปะกะปุริสธรรมสารถิ ยาวชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ นิมมานรติอิสโรกุศลธรรมาเหตุโปวสัทธาเทวมนุสสานังตถายาวชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ ปารณิมิตาอิสโรกุศลธรรมาสังขารคันโททุกขังอนิจจังอนัตตารูปคันโท พุทธปะภะยาวชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ พรหมอิสโร กุศลธรรมานัจจิปัจจยาวินาปัญจ ภะคะวตายาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ นะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะ พุทธิลาโกกะลาการกนาเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุหุลูหุลูหุลูสวาหายา นะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะวิติวิติวิติมิติมิติจิตติจิตติวัตติวัตติมะยสุสุวัตถิโหนตุหุลูหุลูหุลูสวาหายา อินทสาวังมหาอินทสาวังพรหมสาวังมหาพรหมสาวัง จักรวัติสาวังมหาจักรวัติสาวัง เทวสาวังมหาเทวสาวัง อิสิสาวังมหาอิสิสาวัง มุนิสาวังมหามุนิสาวัง สัพปุริสาวังมหาสัพปุริสาวัง พุทธสาวังปัจเจกพุทธสาวัง อรหัตตสาวังสัพพสิทธิวิชาธารณังสาวังสัพพโลกาอริยนังสาวังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ สาวังคุณังวัชพลังเตชังวิริยังสิทธิกัมมัง นิพพานังโมกขังคุยหกังทานังสีลัง ปัญญานิขังปุญญังภาคยังตัปปังสุขังสิริรูปัง จตุวิสติเสนังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ หุลูหุลูหุลูสวาหายา นะโมพุทธัสสะทุกขังอนิจจังอนัตตา รูปขันโธ เวทนาขันโธ สัญญาขันโธ สังขารขันโธ วิญญาณขันโธ นะโมอิติปิโสภควา นะโมพุทธัสสะทุกขังอนิจจังอนัตตา รูปขันโธเวทนาขันโธสัญญาขันโธสังขารขันโธวิญญาณขันโธ นะโมสวากขาโตภควตาธัมโม นะโมธัมมัสสะทุกขังอนิจจังอนัตตา รูปขันโธเวทนาขันโธสัญญาขันโธสังขารขันโธวิญญาณขันโธ นะโมสวากขาโตภควตาธัมโม นะโมธัมมัสสะทุกขังอนิจจังอนัตตา รูปขันโธเวทนาขันโธสัญญาขันโธสังขารขันโธวิญญาณขันโธ นะโมสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ นะโมสังฆัสสะทุกขังอนิจจังอนัตตา รูปขันโธเวทนาขันโธสัญญาขันโธสังขารขันโธวิญญาณขันโธ นะโมสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ วาหะปริตัง นะโมพุทธายะมะอะอุทุกขังอนิจจังอนัตตา ยาวตัสสะหายโย นะโมอุอะมะทุกขังอนิจจังอนัตตา อุอะมะอา วันทานะโมพุทธายะนะอะกะตินิสรณะ อารปะคุทังมะอะอุ ทุกขังอนิจจังอนัตตา